พี่น้องมาข้าวปุ้นจะปุ้นจะปุ้นนำกันนะครับ ปุ้นน้ำยาไก่ ใส่กะทินำนี่แต่ว่าเห็นน้องผัก เต็มหัวเต็มสวนเลยพี่น้อง ห่าวมาเบิดหัวเบิดสวนบ่ เดี๋ยวเบิ่งจะนำเสนอผักก่อน อันนี้ผักอีตู สะระแหน่ มีบักแตง บักเขียก็มีผักคะก็มี จากหัวจากสวนเฮาเนาะครับ อืม อืม ผักก็หลายพี่น้อง ผักหลายๆอย่างแซ่บ อืม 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 ไก่บ้านพี่น้องมีตอนไก่พร้อม อืม ไก่บ้านแซ่บหลายแต่ว่า มีแต่กระดูก อืม เกลือ อืมผักคะก็อั่นเก็บซุมื้อหลายครับ ปรุงบ่ทันเนาะครับ กินแล้วน้ำตำบักหุ่งพี่น้อง ปรุงบ่ทันอีหลี อืม อืมเกลือเนี่ย อืม ข้าวปุ้นคันบ่มีอั่น ผักนี่กินเป็นบ่แล้วเด้พี่น้อง เพราะว่าเรา เรามักผักเนาะคนมักผัก อืมคนบ่มักก็สิ บ่กินแต่ว่าข้าวปุ้นมันต้องมีผักนำมันจั่งสิเข้ากัน อืม อืมอืมแตง อืม อืมอืม อืมพี่น้องลืมผักเกษตร ลืมผักเกษตร ลืมเอาผักเกษตรมาหูด ผักหลายจนเหลียวบ่เห็นอันฮอดข้าวปุ้นพี่น้อง ขิงหลายๆบ่แม่นขิงเผาพริกพี่น้องแต่ใช่ อืม ใส่หลายๆเนาะแซ่บ อืม อืม ผักขาก่อนจะได้ น้ำขึ้นหลายเลยบ่ครับเนี่ย ต้นนี้น้ำหลาย ต้องมีเบิ่นเด้อพี่น้อง ข้าวปุ้นนี่ส่ำ ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่อิ่ม อืม อืม แซ่บแซ่บ กินอีกก่อนจักถ้วยจักชามพี่น้อง อืม อืม ซดน้ำแซ่บ อืม พ้อกันชามหน้าพี่น้อง โอ้ย อิ่มอิ่ม อิ่มแต่ว่ากินอีกคือเก่าแซ่บ นะครับพี่น้องขอบคุณครับ สวัสดีครับ